คำว่าบาทบริจาริกานะครับหรือว่าบริจาริกาเนี่ยหมายถึงหญิงที่มีหน้าที่รับใช้ปฏิบัติต่อพระเจ้าแผ่นดินครับซึ่งคำว่าบริเนี่ยหมายถึงหญิงรับใช้ครับประกอบกับคำว่าบาทเป็นบาทบริจาริกาหมายถึงภรรยาที่เป็นสามัญชนของพระมหากษัตริย์ครับหรือว่ากรมพระราชวังบวรและเจ้าฟ้าชั้นต่างๆครับโดยคำนี้นะครับมีทั้งที่ตัดใช้คำว่าบริจาก็มีครับหรือใช้คำว่าบาทบริจาหรือทวารบริจาหรืออัครบริจาครับหรือตัดใช้คำแค่ว่าบริจาริกก็มีครับ ซึ่งคำเหล่านี้นะครับเราสามารถใช้ได้หมดเลยครับกับภรรยาที่เป็นสามัญชนของพระมหากษัตริย์หรือว่ากรมพระราชวังบวรและเจ้าฟ้าชั้นต่างๆดังที่ผมได้กล่าวมาแล้วนะครับมันขึ้นอยู่กับว่าเป็นเจ้าฟ้าชั้นไหนและเป็นพระบรมวงศานุวงศ์ชั้นไหนนั่นเองครับ ซึ่งคำนี้นะครับในราชสำนักไทยในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 นะครับ